พี่อ้ำค่ะการเปิดตัวพรีเซนเตอร์วันนี้เป็นร่วมงานกับมาดามฟินครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะพี่อ้ำ
ใช่ค่ะ ก็ดีใจนะคะเพราะเห็นคนอื่นน่ะก็โฆษณาแบบมาดามฟินกันบ่อยมากแบบลงโซเชียลกันบ่อยมากก็รู้สึกเออทำไมถึงดังขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยถามคนที่กองถ่ายค่ะทุกคนก็บอกว่าหอมมากหอมทุกกลิ่นเลยอะไรเงี้ยก็เลย
อืม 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 อืม
ดีใจค่ะที่เขาติดต่อมา
เอออย่างคอลเลกชันใหม่ชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษคะพี่อ้ำคะ
ชอบทุกกลิ่นเลยมันเหมือนตอบโจทย์ของ ผู้หญิงหลายๆสไตล์หลายๆ character อะค่ะไม่เหมือนกัน
อย่างครั้งนี้เองก็เดินทางมาถึงปีที่แปดแล้วครับพี่อั้มค่ะสำหรับมาดามฟิน
เออ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับได้ร่วมครั้งนี้
ก็ ก็ดีใจค่ะที่ได้เข้ามาปีที่แปดพอดีก็หวังว่าจะได้มีปีต่อๆไปนะคะเพราะ
อ่า
เออ
มาดามฟินเขาก็ประสบความสำเร็จเยอะมากอยู่แล้วนะคะ
เออเลือกยากไหมพี่อ้ำค่ะกว่ากว่าจะตัดสินใจแบบมาร่วมงานกับมาดามฟินนะคะ
ไม่ยากเลย
เออ
พอดมกลิ่นก็รู้สึกว่าเราชอบก็
อ่า
เออ ตอนนี้เหมือนในวงการใครๆก็ใช้มาดามฟินกันเนาะเออเชิญชวนแฟนๆนิดหนึ่งค่ะพี่อ้ำค่ะที่อยากจะแบบพิสูจน์กลิ่นความหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็อยากเชิญชวนนะคะ อยากให้ลองจริงๆรุ่นอื่นก็หอมหอมหลายๆรุ่นนะคะแต่รุ่นอ้ำเองอ้ำก็มั่นใจว่าสามกลิ่นนี้หอมแน่นอนนะคะก็แล้วแต่คนบางทีเพื่อนใช้กลิ่นนี้หอมแต่เราอาจจะไม่หอมแล้วแต่กลิ่นเราด้วยนะ
อ่า
อืม
คะก็ลองลองใช้ลองซื้อกับเพื่อนก็ได้คนละขวดว่าใครชอบ
เออ
ค่ะ
กลิ่นแบบไหนอะนะคะ
เอออ่ะตอนนี้ก็เหมือนแบบพอโควิดอะไรดีขึ้นพี่อ้ำทยอยเปิดพรีเซนเตอร์กลับมาแบบว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะแม่เนาะ
เยอะมากคุณแม่
ค่ะ
เออ
ค่ะ ตั้งแต่
เป็นไงบ้างพี่อ้ำ
<laughs> ตอนนี้คือ
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นอันที่แบบค้างๆมาจากช่วงโควิดหรือว่าไงคะพี่อ้ำทยอยเปิดตัว
จริงๆก็ติดต่อมาสักพักกันแล้วนะคะ
อ่าค่ะ
อืม
ถ่ายถ่ายกันไปเป็นนานแล้ว
อ่
อืม
เพิ่งจะได้ออก
า ค่ะวันนี้ก็แฟนคลับมาเยอะมากคุณแม่ห้างแตกเลยวันนี้
อืม
ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ
อ่า
อ่า
มาต้อนรับกันแน่นห้างทีเดียว
ทุกคนทุกคน ทุกคนก็นึกว่าห้าโมงครึ่ง
อ๋อ
<laughs>
กี่โมงแล้วไม่รู้ตอนนี้
อ
เออคุณ
เออ
่าโอเค
แม่ยังชินไหมกับบรรยากาศการออกอีเวนต์ในครั้งนี้
อ่า
ไม่ได้ออกมานานแล้วนะคะ
เออ
ค่ะ
ไม่ได้นานแล้วแล้วอันนี้ก็เป็นถือว่าดึกด้วย
เออ อืมอืม
อ่า
นี่กี่โมงแล้วไม่รู้เนาะ
เออ
ทุ่มทุ่มครึ่งจะสองทุ่มสองทุ่มแล้วพี่อ้ำ
อ๋อทุ่มครึ่งเองเหรอ
ทุ่มครึ่งค่ะคุณแม่
เออ
แอบตื่นเต้นไหมคะตอนขึ้นเวทีแบบเสียงกรี๊ดแฟนๆให้การต้อนรับ
ไม่ค่ะก็เป็นอะไรที่มันเคยคุ้นเคย
อ่
เออ
อืม
า
พี่อ้ำอย่างก่อนหน้านี้พี่อ้ำแบบกลัวโควิดมาก
อ่า
นี่ก็ยังกลัวอยู่ค่ะ
จะรับงาน เออ อย่างวันนี้มาวันนี้มา
ถอดแมสแล้วเหรอ
วันนี้มายังไงบ้างคะพี่อ้ำคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย มีแล้วแวงไหมแม่
ก็เขามีพ่นจมูกก็พ่นตามเขาไปพ่นคอก็พ่นมา
โอเค
เนี่ยเริ่มพูดแล้วกันหน่อยแล้วน่ะ
อ่าแต่ว่ายังดูคุณแม่แม่ก็ยังดูแลตัวเองดีอยู่เนาะคุณแม่
โอ้ ย เออ
ดูแลตัวเองยังไม่เป็นเลยค่ะ
อ่า
เออ ไม่เป็นไม่เป็น
คือดูแลตัวเองดีดี
โอเค
เออ
ค่ะค่อนข้างดี
อ่า
ก็เลี่ยงงานที่
เออ
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรับ
เออ
อืม
อ่
ที่
เอ
า
จำเป็นก็ต้องมา
อ
อืม
เป็นเป็นพรีเซนเฉพาะพรีเซนเตอร์นี่ที่จะเปิดตัวปีนี้นี่เยอะแค่ไหนคะพี่อ้ำคะ
อ่า
ก็ไม่เยอะค่ะ
โอ้แต่แม่ก็ออกมาเยอะอยู่นะหลายครั้งเออหลายตัวอยู่นะคะ เรื่อยๆอ่
ก็มีตัวเก่าที่ต่อๆกันเลยนะคะ
อ่า
า
ยังรับได้เรื่อยๆใช่ไหมแม่หรือว่ายังมีแบบ
ตัวตัวใหม่เหรอครับ
เพราะสินค้าก็ยังมีหลายสัดส่วนที่ยังไม่ได้ใช้
ตอนนี้คือไม่มี limit ใช่ไหมครับแม่
ก็ ก็เรียนเชิญ
อ่า
เออ
โอเค
อ่าอ่ะอย่างตอนนี้เด็กในสังกัดเราล่ะคะพี่พี่เอน้องเอสุภชัยอะค่ะพี่
น้องเอก
น้องเอน้องเอ
อ้ำ
เอก็ เป็นเป็นนักปะเป็นเอ่อน้องใหม่
ผู้จัดการเออ
เป็นน้องใหม่
ก็เป็นผู้จัดการแล้วก็หักเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผู้จัดการน้องใหม่ อ
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติ
่า
ตอนนี้ทุกอย่างมันทุกอย่างมันพลิกกลับตาลปัตรกันไปหมดแล้วเหรอคะพี่อ้ำคะ
อ่า
ใช่เพราะอย่างอ้ำก็ต้องดูแลพี่เอหลายอย่าง
มีเรื่องเนาะ
อะไรบ้างคะ
สั่งทั้งเสื้อผ้าพี่ก็ไม่ให้ดูแลบางทีก็โทรไปว่าเธอใส่อะไรของเธอเนี่ยปวดหัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ตอนหลังก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
ดูแลแบบ ให้คำแนะนำคำปรึกษาในฐานะรุ่นพี่ใน
อืม
อ่า
วงการบ้
อ่
เ
าง
า
ตอนนี้รับเป็นเด็ก
ออ
ดาราน้องใหม่ดูแลยากไหมครับ
ในสังกัดคนแรกเลยใช่ไหมครับพี่สำหรับพี่เอ
ใช่ก็ตั้งใจที่จะปั้นเขาอย่างที่ให้เป็น
อ่
เออ
เออ
ดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่ง
า
เอออันนี้เรียกว่าผันตัวเป็นผู้จัดการเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะปั้นน้องเขาไปเลย
เออ
ใช่ใช่เพราะว่ารายได้รายได้ดีค่ะ
เออ
เนาะ
รายได้ดี
เออ
เออ
เนาะ
ดียังไงพี่อ้ำหมายความว่า
ก็เราอยากได้อะไรก็ขอเขาเอา
อ่า
อ่า
พอเขาไปไปหางานเองแต่เราไม่ได้เกี่ยวด้วยเราก็หัก
อ่า
แต่ว่าแต่
ก็หัก
เออ
มันก็
ว่าเราเราหักเยอะไหมคะคุณแม่
มันก็เป็นธรรมเนียมที่ผู้จัดการเขาหัก
ดาราหักเปอร์เซ็นต์เยอะไหม
ก็หักเท่าที่พี่เอหักอ้ำแต่
เอ
อ๋อ
พี่เอหักอ้ำไม่เยอะ
อ
อ่าอ่า
เออ
เราเป็นเพื่อนกันจริงๆพี่เอไม่ใช่ผู้จัดการอ้ำ
อ่
อ่า
เมื่อก่อนเลยไม่ใช่แต่เราอยู่ด้วยกันจะเป็นผู้จัดการกันอะไรอย่างเงี้ย
า
อ่า
อ่
แล้ว
ปั้นยากไหม
า
ตอนแล้ว
ครับพี่อ้ำคนนี้
ก็มีเชื่อฟังบ้างแต่แอบไม่เชื่อฟังบ้าง
เออแล้วอย่างผู้จัดการอ้ำหักน้องเอเท่าไหร่ฮะ
ก็อยากได้อะไรก็ขอได้ไม่ได้ก็ต่อครึ่งหนึ่งออกเองครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ขอเอา อ๋อ
เพราะว่า
เขายอมเขายอมทุกอย่างไหมคะคุณแม่
เขายอมเขายอม
อ่
พี่อ้ำ
ค่อนข้างยอมก็สงสารเขาอะไรอย่างเงี้ย
า อ่า
เออพี่อ้ำไม่กลัวแบบน้องเขาเอาคืนมาถ่ายเงินเราเหมือนตอนที่เราทำกับเขาเมื่อตอนที่เขาเป็นผู้จัดการเราเหรอฮะ
อ่า
นี่อ้ำอ้ำกำลังชดใช้ให้เขาชดใช้กรรมอยู่นะคะ
หรอ
คือจริงๆเขาหักอ้ำมาก็ต้องไปหักเขาคืนนะคะ
เออ ให้ให้ให้เขา
เรามีแผนเรามีแผนในการตั้งรับไหมคะ
เออ
ไม่มีไม่ให้สักอย่าง
เอ
เออ
โอ้โห
อโอเค
อย่างการรับงานของน้องนี่เราสกรีนแค่ไหนคะพี่อ้ำ
ของน้องเหรอคะน้องก็ จะบอกน้องลงไอจีเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
อยากจะ unfollow เลยนะถ้าเกิดอันไม่ต้อง เร็วนี้ถ้าอันไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะกันไม่ใช่ไม่ทะเลาะ
เออเออ
เออ
ไม่อยากเห็น
จริงๆอยากจะ
เออ
unfollow คนทั้งหมดเลยด้วยซ้ำอยากจะเป็นศูนย์ที่ปวดหัวอะไรเงี้ย
เหรอ
เออ แต่ปวดหัวก็แต่ปวดหัวก็น้องเขาเยอะเออ
ทำไมมัน นักคอนเทนต์นักคอนเทนต์เยอะเหรอเดี๋ยวนี้พี่อ้ำค่ะ
ก็คนสนุกก็อยากดูสนุกอะไรเงี้ยแต่บางทีก็
ปวดหัว
ไม่ได้อยากดูอะไรขนาดนั้นนะคะ
อ่า
อ๋อ
แต่เป็นแฟนชอบมากเลยเวลาแบบพี่อ้ำกับพี่เอแบบทำคอน
โอเค ทำคอนเทนต์ด้วย
อืม
เทนต์ร่วมกันแบบให้แฟน
กันอ่า
จริงๆไม่ค่อยชอบถ่ายรูปไม่ค่อยชอบถ่ายวิดีโอคลิปอะไรต่างๆแต่พี่เขาต้องหลอกล่อด้วยอย่างอื่นก็ถึงอ่ะเคยอมเลย
อืม เออกลัวกลัวแบบว่าพี่เอเขาจะจับเรามาถ่ายคลิปถ่ายอะไรกับเขาแบบนั้นที่เขาทำไหมฮะ
ก็ถ่ายได้ค่ะ
ถ้ามีเงินหรือยังไง
แสดงว่า
อ่า
เออ
แสดงว่าต้องให้ต้องให้ครั้งหนึ่งเยอะไหมคุณแม่อย่างงี้ น้องเอนะอ่ะ
ก็แล้วแต่ขออะไรแล้วแต่ขอบ่อยหรือเปล่า
อ่
อ่า
อย่างเวลาถ่ายคลิปกับพี่เอนี่มีนอกบทหรือว่าตามทำตามสคริปต์เขาไหมครับพี่เอพี่พี่อ้ำ
า
ไม่ไม่มีสคริปต์เลยค่ะ
เออ
การควบคุมยากไหม
พยายามใช้ความเข้มแข็ง
อืม มีเล็งๆไหมครับพี่พี่อ้ำว่าจะเอาน้องเขาไปเซ็นช่องหรือว่ายังไงบ้าง
ช่วย
เล่นละครเลยเหรอ
เออ
อาจจะกล้องมันชัดมากอะนะคะ
เออ
อาจจะเก็บน้องไว้ค่อยๆแบบว่าถนอมใช้ไฟดีๆใช้กล้องดีๆใช้แบบว่า
เอ อ
เออ
แอปดีๆอะไรเงี้ยช่วย
อ่า
เออ
น้องหน่อย
เอ
อันนี้หมายความ
เรา
อ
ว่าน้อง
ไม่สามารถออกกล้อง
แต่แต่ทุกวันนี้ทุกวันนี้น้องเขาหุ่นดีแล้วนะคะตัวเล็กแล้ว
น้องเขา เออ
น้องคุณดีค่ะน้องคุณดีน้องมีวินัยน้องก็แบบ
เออ เออ
อืม
ทั้งดื่มทั้งนอนทั้งออกกำลังกาย
อ่า อ่า
เอออย่างเรื่องชุดอย่าง
คือน้องตั้งใจที่จะเป็นดาวดวงใหม่จริงๆ
เออ
เออ
แต่ว่าน้องเขาจะมาสายเซ็กซี่แล้วมีกังวลเรื่องภาพลักษณ์อะไรอย่างนี้ไหมคะพี่อ้ำ
เออ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
สำหรับพี่อ้ำเองมองพี่เอถ้าสมมติรับบทหนึ่งอยากจะให้พี่เอแบบรับบทไหนคะ
เขาเหมือนเขาเหมือนดาวดวงใหม่อะ ไม่เป็นดาวดวงใหม่จริงๆเขาเป็นความอดทนมากกว่าเราเยอะเขาใส่เสื้อผ้าเนี่ยเขานอนกับพื้นเราเห็นแล้วเราแบบ
อืม โอ้โห
เราน้ำตาไหลเลยแบบเฮ้ยพี่เอ เราเอาเข้าไปหาเสื้อผ้าดูทุกอย่างเลยอะ
เออ
เขาใส่ไม่ได้อะ
ใส่ไม่ได้
เออ
คือจริงๆแล้วอะเสื้อผ้าที่ขายพี่เอพี่เอเขาขอซื้อเพื่อถ่ายละคร
อ่าค่ะ
ค่ะ
แต่นางไปเอาเสื้อผ้าไซส์อ้ำอะ
มาใส่
มาใส่ซึ่งไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
เออ
อ่า
ซึ่งไอ้ที่เขาบอกใส่ได้เนี่ยคือเขาใส่ใส่ที่อ้ำใส่ไม่ได้ใส่ที่อ้ำใส่ถ่ายรูปเฉยๆมันก็หลวมไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเขาก็รูดพยายามรูดขึ้นอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็เลย
เออ
สงสารก็เลยไม่อยากว่าอะไรแล้วก็เออคนเราพยายามที่จะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องให้กำลังใจ
เออ อืม
อ่
เขาค่ะ
แต่ว่าน้องเขา
า
เมื่อน้องเขาเหมือนมั่นหมายว่ายังไงก็ต้องมาแทนพี่อ้ำให้ได้อย่างเงี้ยจะ
เออ
ตัวนี้โฆษณานางอะ ตัวถ้ามีติดต่อมานี่ก็จะพ่วงอ้ำไปด้วยนะคะไม่ใช่อ้ำ
โอ
อ๋อ
พ่วงเอแล้วนะ
้
เดี๋ยวต้องถ่ายเป็น
เออต้องพวก
พี่เอว่า
พี่เอพวกอ้ำ
เขาหางานของเขาตัวเองแล้วก็หางานของด้วย
เออ อันนี้เลิศคุณแม่คุณแม่แต่ค่าตัวนี้ยังไงถ้าเป็นเป็นพี่อัพเป็นพี่เอแล้วพูดพี่อัพ
คือถ้าขออะไรเขาก็ให้อยู่แล้วเราไม่ค่อยได้หักเขาหักบ้างไม่หักบ้าง
โอเค
เออ
เออ
อ่ะโอ
โอเคเนาะ
โอเคเดี๋ยวจะมีละครใช่ไหมคะพี่อ้ำเร็วๆนี้
ไม่เร็วค่ะ
กำลังถ่ายอีกนานเลยอะคะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับกับ
เออ
อ่าตอนนี้ ยัง
ยังถ่ายเรื่อยๆเนอะพี่อ้ำเนาะ
ไปเรื่อยใช่ไหมครับ
นานค่ะอีกนานค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณพี่อ้ำค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะแม่